ต้องเต้นกับรุ่นสี่ตัวเท่ากันเออนั่นสี่ใช่ รุ่นสี่จะเป็นรุ่นที่แบบสูงสูง พี่ฟอนก็ตัวแค่นี้ใช่ ทุกคนเห็นพี่ฟอนไหมทุกคนไม่เห็นพี่ฟอนหรอกพี่ฟอนพี่ฟอนตัวเล็กกว่านี้อีก รอยยิ้มพี่ฟอนน่ารักสุดใช่ มามีตัวจริง <laughs> นี่แต่คนเป็นหมีเหรอจริงเหรอมีคนเป็นมาหมีหนูเยอะด้วยแบบเพิ่งรู้เรื่องด้วยเหรอ งงคือหนูไม่ค่อยเห็นคนที่เป็นมัมหมี่หนูนะแบบ จริงๆอะ จะมีแต่แบบ ถ้าผู้ชายที่เป็นมัมหมี่เขาเรียกว่าอะไรอะป๊าปี้เหรอปั๊มป๊าป๊าป๊าไม่รู้นั่นแหละแต่ไม่ค่อยเห็นมัมหมี่ พี่ผักมีคนนอกใจหนูไม่ได้นอกใจพี่ผักนะ <laughs> แต่ไม่ได้เป็นมัมหมี่พี่ผักไงเอ๊ะแต่ก็ พี่ผักก็จะมูมูมูอะ แต่พี่ผักไม่รักเราหรอก พี่ผักไม่รักเราแล้ว คือ stage เนี้ยไม่ค่อยได้คุยกับพี่ผักเท่าไหร่คือปกติก็คุยอยู่แต่ stage เนี้ยไม่ค่อยได้คุยเพราะพี่ผักไม่สบายแล้วพอเวลาจะเดินไปใกล้คือหนูไม่ได้รังเกียจนะแล้วเวลาแบบจะเดินไปใกล้พี่ผักก็จะแบบ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อะไรอย่างงี้ <laughs> คือไม่ได้กลัวเรื่องเป็นหวัดด้วยแต่แบบเข้าไปแล้วเขาไม่ให้เข้าไป <laughs> พี่ผักป่วยใช่ ป๊าป๊าโอป้าเลยเหรอโอป้าเลยเหรอ <laughs> ฉันเป็นหลานใช่เธอเป็นหลาน น้องไม่ใช่น้องสิถ้าเรียกหลานต้องเรียกอะไรลูก ลูก มาหมีอยู่นี่ค่ะเพราะโยตูเท่านี้โอเคมีมาหมีแล้วเราเจอมาหมีแล้ว <laughs> มาหมีเคยดูอาราชีไหมมาหมีมาหมีเคยดู Kiss Me เอ้ยไม่ใช่ Kiss Me Kiss วาไหมมาหมี มาหมีจะหายไปถ้าดู <laughs> อยากเล่นอยากเล่น <laughs> คือหนูไม่รู้จะเต้นเพลงน่ารักแค่ไหนทุกคนก็จะบอกเอ้ยไม่ใช่น่ารักเพลงแซ่บแค่ไหนหรือเพลงเท่แค่ไหนทุกคนก็จะเป็นน้องโยอยู่ดี ลุกเรามันไม่โตเหรอ เราก็โตอยู่นะ โตแต่ตัวเขากลัวจะติดหวัดใช่ค่ะกลัวหนูติดหวัดหนูไม่กลัวซะหน่อย ขอก่อนนะ <laughs> พี่ก็จะแบบ <laughs> Kiss me ดาเมโยใช่นั่นสิผสมไปหมดแล้ว Kiss วา Kiss วาดาเมโยกับ Kiss me ใช่ แล้วก็จะมีของเฟรมอีกแล้วนะ Cash me Kiss me Kiss เต็มไปหมด ถูก <laughs> ไม่ให้โตสามคนตลอดไปสักวันก็ต้องโตสักวันก็ต้องเต้นเพลงโตโตรอเลย ฮิฮิอ๋อใช่อีกเพลงหนึ่งที่หนูชอบเพิ่งนึกได้ I Know Stripper คือชอบ <laughs> น้องโยหนึ่งร้อยสามขวบใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนแบบน้องโยเห็นไหม เห็นไหมถึงเราจะเต้นเพลงแซ่บแค่ไหนเราเป็นน้องโย เฮ้อ ทุกคนอย่าตีกัน ตู้ งั้นเราโอชิเบะได้สิ สิบมันโอชิเบะต้องกี่ขวบอะ สิบแปดไหมสิบแปดก็ได้แล้วปะ เราเต้นโอชิเบะได้อยู่แล้วไง มันก็เลยแบบ ไม่น่ากลัวสำหรับเราเท่าไหร่ โอชิเบะเป็น unit แรกที่หนูเต้นได้ด้วยซ้ำทุกคน เพราะตอนที่หนูเคย sub บี ทรี ใช่ไหมคะ หนูได้แบบ เหมือนเขาก็จะ assign unit ให้แต่ละอันอะไรอย่างงี้ ก็ได้เต้น โอชิเบะ กับพี่เกรซ น่ากลัวมาก แต่เต้นเพลงโตได้ดีมากนะ ขอบคุณค่ะ เพราะเรามันโตแล้ว ทุกคนอย่าหลอกตัวเองเลย ทุกคนอย่าหลอกจิตใจตัวเอง คือหนูมันโตแล้วทุกคน <laughs> ไอเลย ขาวหรือดำดีอยากขึ้นดำค่ะ ไม่ชอบขึ้น ไม่ชอบขาว รู้สึกว่า ไม่ชอบ อยากขึ้นดำ ตอนซ้อมซ้อมกับพี่เกสหนูก็เป็นดำ อยากเป็นสีดำหรือขาวอยากเป็นสีดำครับ มีแต่คนถาม พี่ว่าอาราชิแรงกว่าโอชิเบะจริงเหรอ คือทุกคนหนูเสียดายอย่างหนึ่งเรื่องอาราชิ คืออาราชิอะไฟที่เนี่ย ไม่ใช่ไฟเขาเรียกอะไร แอล อี ดี ข้างหลังอะ มันจับไม่ได้ค่ะ คือถ้าเป็นที่เก่าอะมันจะจับได้แล้วมันก็จะมีความแบบ เออใดๆใช่ปะ แต่ที่เนี่ยคือหนูอุตส่าห์คิดท่ามาที่มันเป็นแบบ คือมันมีอย่าเพิ่งใจแตกนะน่าจะแบบมันเป็นท่าเลื้อยลง ซึ่ง ที่นี่มันแตะ แอล อี ดี ไม่ได้เพราะไฟมันช็อต stage แรกที่ขึ้นอาราชิหนูก็เลยเซ เพราะหนูแบบกำลังจะแตะแล้วแตะไม่ได้ ก็เลยแบบเซ เซ็ง ถ้ามันแบบ ถ้ามันแบบมีการเลื้อยใดๆ มันจะเลิศ มันจะเลิศกว่านี้ แต่ไม่ได้เดี๋ยวโดนไฟช็อต โอชิเบะกับรุ่นสี่คนนั้น รุ่นสี่คนไหน รุ่นสี่คนไหน โอชิเบะกับพี่เนดีกว่าอยากโอชิเบะกับพี่เน ถ้าโอชิเบะกับพี่เนจะยอมเป็นสีขาว บ้า <laughs> จบละ จบละ พี่เนอุตส่าห์เป็นแม่มาโดยตลอด หนูอุตส่าห์ให้พี่เนเป็นแม่มาโดยตลอด แม่คนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เกือบเป็นสาวไฟแรงนั่นสิ น่ากลัวเอา แต่โยในแคนดี้ก็น่ารักมากๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะได้ขึ้นแคนดี้อีก ใช่ คือตอนแรกนึกว่าเตนจะได้ขึ้นแคนดี้ด้วยซ้ำ ใช่ ทุกคนก็เดาว่าหนูจะขึ้นแคนดี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ชอบหนีออแบ็กซีนะใช่ <laughs> พูดตรงๆเลยแต่ว่าแต่พี่เหน่โพพี่สาวมากกว่าที่จะเป็นแม่ พี่เหน่ดูแบบอบอุ่น อบอุ่น ตลกเฮฮา เป็นพี่สาวที่แบบว่าเข้าถึงได้ เธอเลยไอโนรอบเช้าอาทิตย์ รอบเช้าวันอาทิตย์เหรอ เออใช่ คือตอนแรกจะเลื้อยรอบวันแรกมั้ง แต่แบบพี่จี้ยืนข้างๆหนูใช่ไหมคะ แล้วพี่จี้เลื้อยลงไปก่อน หนูก็แบบ ฉันทำอะไรดี ฉันคิดท่าไม่ออกแล้วนะ อะไรอย่างงี้ ก็เลยรอบรอบวันต่อมาก็เลยถามพี่จี้ว่าพี่จี้ลงรอบไหน แบบเลื้อยลงข้างล่างรอบไหน <laughs> ทำไมเรียกแล้วมันดูน่ากลัวจัง แต่นั่นแหละพี่จี้บอกพี่จี้รอบเย็น หนูก็เลยจัดรอบเช้า เนี่ยตลกธรรมชาติไม่รู้ดิพี่เหน่เป็นคนแบบ พี่เหน่เป็นคนน่ารักเฮฮา รู้สึกอยู่คุยคุยง่าย ใช่ เออโยเกิร์ตโตแล้วพี่ก็ดีใจโยเกิร์ตเลี้ยงพี่ด้วยนะ โยเกิร์ตเลี้ยงพี่ได้ได้เลยแต่หนูจะเอาพี่ไปปล่อย ไปปล่อยไว้ที่ไหนดี จบทุกคนเลิกคุยเรื่องความแซ่บ มันน่าเขินนะ แต่แบบ นั่นแหละ จบไม่มีอะไร ชอบ ใช่ ชอบเต้น I Know Stripper มาก รู้สึกสะใจมากตอนท่อนเนี้ย คือหนูครั้งเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเต้นแรงมาก ด้วยความที่อาจจะแบบไม่ได้เต้น stage theater นานแล้วด้วย แล้วรู้สึกว่า ล็อกท่าแรงมากดิฉัน ดิฉันแบบเต้นแบบเอาสะใจ ปกติจะไม่คนเต้น ไม่ใช่คนที่เต้นเอาสะใจอะแต่แบบเต้นแค่แบบ ฉันว่าเท่านี้ฉันสวยก็จะเต้นอันนี้ แต่รู้สึกคราวนี้มันมีท่อนหลายท่อนที่รู้สึกแบบ มาดิมาดิอะไรเงี้ย ใช่อ๋อซาโยนาระโนะคาราชิเพลงซอมบี้อ่ะเออหนูชอบมากไอ้ท่อนเนี้ย ที่มันจะต้องกระแทกขึ้นมาหนูว่าชอบ เป็นเพลงที่หนูชอบที่สุดใน theater เพลงซาโยนาระโนะคาราชิมารีนั่นแหละ เพลงที่สองรองลงมาคือ Theater no Megami เอ้ยไม่สิแล้ว I Know Stripper อ่ะก็ชอบ I Know Stripper นะ ให้ I Know ที่สามแล้วกัน อ่า ดีแล้วเพลงแซ่บก็ดี <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่จริงๆอ่ะครูเคยชมหนูเรื่องเต้นเพลงแนวนี้ ใช่อาจจะเป็นเพราะทำให้หนูชอบด้วยแหละมั้งเหมือนครูรู้สึกว่าแบบจริงๆลายเต้น body อ่ะเป็นคนครูนี่ครูพูดนะหนูไม่ได้พูดเองนะ ครูแบบเออเป็นคนที่ใช้แบบ body ที่เป็นแบบสามารถใช้ในทางสวยได้อะไรเงี้ยแบบถ้าเต้นแบบไม่กลัวหรือต่างๆก็เป็นแนวแบบ เป็น body สวยอ่ะ อืมบ้า เขิน <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่าแต่นั่นแหละ พอด้วยความที่เราโตมากขึ้นก็เลยกล้าใช้มากขึ้นด้วยแหละมั้ง เป็นคนตัวอ่อนเหรอ ก็อ่อนอยู่ ตอนนี้ไม่รู้อ่อนอยู่ไหม เมื่อก่อนหนูเคยฉีกขาได้ ตอนนี้ฉีกไม่ได้แหละ เมื่อก่อนที่แปลว่า เข้าวงแรกๆ เอ่อชอบโยกะ Capacity ต่อไป โยโกคิดถึง Capacity เหมือนกัน อืม ใช่ ใครทันคาบาใครทันโยเกิร์ต Capacity ใครทันโยเกิร์ต บี ทรี ไม่ไม่แก่ใครไม่ใช่แก่ ไม่เด็กแล้วนะ เออใครคำนี้ ใครทันบ้างอะ ใครเคยเห็นสมัยน้องโย Capacity แต่ตอนยังเด็กอยู่เลย คือรู้สึกอยากขึ้นอีกตอนที่โตแล้ว คืออยากตอนนี้อยากขึ้นอีก ไม่รู้จะมีโอกาสได้ขึ้นไหมแต่นั่นแหละ รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น เพราะเมื่อก่อนยังเด็กอยู่เลย เมื่อก่อนคือเมื่อสี่ปีที่แล้วอะ สามสี่ปีที่แล้ว ครูสอนสปชคืออะไรคะ สปชคืออะไรอะ ครูสอนคปชคืออะไรอะ อยากดูมั่งเมื่อก่อนไม่เคยไปเลย มีซัฟเฟอร์ไหมซัฟเฟอร์ทีไหม ทันยันโยโยกโกเมเนโกเมเนอ๋อ ตบแปะใช่ไหม แกะไม่ใช่เขาไม่ใช่แกะเราจะด่าด่าตรงๆไม่ได้ต้องบอกว่า ไม่เด็กแล้วนะ เออ <laughs> ท่านนะตอนแอบแอบซุ่มตามอยู่ คุณก็อยู่มานานเนี่ยทำไมคุณเพิ่งเผยตัวตนครับ ท่านอยู่ครั้งเดียวเองอ่ะ ก็ยังก็แสดงว่าอุ้ยทุกคนแสดงว่าทุกคนอยู่มันกับหนูมานานเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานท่านเพราะพี่ไปดูเจ้าอ้าว <laughs> แล้วเราตกเหรอดีใจด้วยฮ่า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  สมัยน้องโยบีทรี น้องไม่ทัน คืออะไรอะอะไรคือซปช ไปดู theater ครั้งแรก enjoy มากๆเลยหมายถึง theater ครั้งนี้เหรอหรือหมายถึง ตอนนู้น พี่ไม่ทันเนี่ยสิไม่เป็นไรสิ ไม่เป็นไร <laughs> ก็จะแบบ limited ไงก็ลุ้นไว้ว่าสักวันหนึ่งโยจะได้ขึ้นไหมก่อนจะจบการศึกษาจะได้ขึ้น บี ทรี อีกรอบไหม ไม่เคยเห็นอะไรทั้งนั้นพอล็อตไม่ได้สักทีไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ คนนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นมัมหมี่ใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรนะ สี่สิบสองนาทีแล้วทุกคนคือหนูกะว่าจะมาสักชั่วโมงนิดๆเพราะฉะนั้นเรามี Pop Mart มาแกะ แล้วเราก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องให้คุยกัน ไปต้องเอาเรื่องที่เสร็จก่อนแล้วค่อยแกะแล้วกันหนูจดมาด้วยว่ามีเรื่องอะไรต้องคุยแบบเรื่องอะไรจะพูดที่อยากคุยอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องจริงจังนะทุกคนแต่หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ จดมาเป็น topic เออต้องใช้คำว่า topic ไม่ใช่เรื่องอ้าวในไลน์ไม่มีอ่ะเอ้ยไม่ใช่ในไลน์ ทำไมในนี้ไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว ก็หนูจดไว้ในโน้ตในโทรศัพท์เครื่องนี้ จบละชีวิต จบละ เศร้าเลย ช่างมันละกัน เดี๋ยวนึกออกค่อยพูด ป๊อปมารอส่งครั้งหน้านะได้เลย ขอบคุณมากค่ะ ส่งมาแล้วเดี๋ยวมาไว้แกะกันในไลฟ์ เอ้ย หนูคิดอยู่ว่าถ้าแบบ คือเห็นหลายคนบอกจะส่งมาใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่า หรือเราจะจัดเป็นแบบโซนแฟนคลับ เอา Pop Mart ไปวางเรียง แบบใส่กล่องไว้พี่เนอะพี่เนเขาใส่ตู้ใสๆใช่ปะ ก็เลยคิดอยู่ว่าเพราะหนูอะจัดกองของขวัญแฟนคลับไว้ตรงนั้น ก็เลยคิดว่าแบบจะจัดเป็นมุม ทักครับน้องยอกอ ทักครับ รีวิวเที่ยวไต้หวันไหม นั่นสิ แต่เที่ยวไต้หวันไม่ได้จดไว้ อ่า นี่ ขึ้นแล้ว ตึ๊ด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  เอ่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย นั่นแหละ ไม่รู้ <laughs> มันไม่เห็นมีเรื่องอะไรสำคัญเลย จดมาไว้เผื่อแบบไม่รู้จะพูดอะไร เผื่อทุกคนไม่คุยกับหนู แล้วหนูต้องนั่งคุยคนเดียว <coughs> อ๋อ จะคุยเรื่องงานจับมือด้วย แต่อาจจะฟังดูจริงจังนิดนึง ใช่ นั่นแหละ แลบลิ้นผิดคืออะไรอะ อะไรคือแลบลิ้นผิดคุกกี้ แลบลิ้นผิดคุกกี้ ขอดูสายตาเจ้าชู้หน่อยครับ ไม่ครับ ไปดูใน TikTok ครับ ผมเป็นคนไม่เจ้าชู้ครับ ผมเป็นคนไม่เจ้าชู้ ลองทำตาเหล่หนูทำตาเหล่ไม่เป็นทุกคน ไม่เหล่ อันนี้ไม่ใส่รูมันผมเหรอ รูมันผมอยู่นี่ จริงจังเป็นด้วยนั่นสิ คิดชุดจับมือยังคิดแล้ว คิดแล้ว แต่เขาให้ยืมได้แค่สองชุด ก็เลยกะว่าจะไปยืมต่ออีกคนมา ก็รอดูว่าจะใส่ชุดอะไร หนึ่งชุดน่าจะเป็น บอกเลยละกันว่าน่าจะมีดาเลโนะค่ะ แล้วก็อาราชิค่ะ ใช่ ซึ่ง คือหนูไม่มั่นใจว่าถ้าไปโรดโชว์จะได้ใส่ชุดคุโรมิไหม ก็เลย จิ้งจอกตุ๊กแกร้อง คือทุกคนไม่ต้องตกใจว่าข้างๆตรงนี้มันเป็นสวน หมายถึงว่า บ้านหนูตรงนี้มันเป็นทางเดิน มันก็เลยจะมีจิ้งจกตุ๊กแก นั่นแหละ จะพูดอะไรนะ เอ่อ อ๋อ ไม่รู้ว่าจะได้ใส่คุโรมิไหม ก็เลยยังไม่ได้แบบจะไปยืมอ่ะ เพราะว่าก็กลัวว่าถ้าไปโรดโชว์แล้วได้ใส่ก็ ก็คือทุกคนก็จะเห็นอยู่ดีอะไรเงี้ย จะได้เอาไปใส่ชุดอื่นแทน หรือถ้าทุกคนอยากให้ใส่คุโรมิก็บอกได้ เพราะคิสมีไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ใส่ไปงาน ธรรมชาติในบ้านเธอก็ตรงนี้มันเป็นต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมากมาย อยากเห็นคิสมี คิสมีเดี๋ยวก็ได้เห็นตอน โรโชไง โรโชไง อยากเห็นคิสมีด้วยเหรอ ไม่งั้นจะได้ไปยืมต่อมาให้ จะได้สี่รอบครบเลยเนี่ย หลุมรักในเลนน้องโยว่างไหมครับ ว่างครับมาได้ คือถ้าจะพูดเรื่องจับมือมันจะดูจริงจังนิดนึงแต่นั่นแหละ รอบพิเศษใส่ชุดอะไรยังคิดไม่ออกค่ะ คิดอยู่ว่าจะเป็นดาริโนะไม่ก็อะไรสักอย่าง แต่ทุกคนอาจจะอยากถ่ายดาริโนะหรือเปล่า อยากถ่าย one shot ดาริโนะ เห็นไหมอ๋อ มีคนบอกว่าอยากถ่าย one shot อะไรชิกับดาริโนะเห็นไหม อยากเห็นชุดดาริโนะหล่อที่สุดได้ ใส่อยู่แล้วดาริโนะ อยากถ่าย one shot ดาริโนะหรอ โอเคงั้นเอาดาริโนะไว้ one shot ก็ได้ ทุกคนอยากถ่าย one shot ดาริโนะกันไหม ไม่งั้นรอบพิเศษก็อาจจะแค่เป็นชุด ชุดที่มันคิดว่าพิเศษ ใช่ แต่เน้นนั่งคุย เน้นสบายอะไรเงี้ย รถโชว์กทมไหมเนาะยังไม่มั่นใจเลยค่ะ คือตารางเรียนยังไม่ confirm คือหนูได้ตารางเรียนมาแล้ว แต่มันยังไม่ ไม่รู้ว่า confirm แบบลงตัวหรือยังอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยเดี๋ยวดูอีกทีว่าตารางสอบตารางอะไรช่วงไหน ว่าจะได้ไปที่ไหน ถ้าได้ไปแอบได้ยินว่าโยเกิร์ตไปที่ไหนก็อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่า โยเกิร์ตยังไม่รู้เลย ใครจะมารู้ไปมากกว่าโยเกิร์ต ครับผม อยากถ่ายเท่ๆเลย โอเค ได้ งั้นไม่ใส่รอบพิเศษก็ได้ ถ้าเงินพอซื้อบัตรก็จะไปถ่ายได้ รอบพิเศษนานกันแน่นอน เอาชุดสบายเออ ตอนแรกนึกว่าจะได้ห้าสิบด้วย แต่ไปขอพี่เชิญไม่ได้ไปเชิงขอหรอกไปถามมา ใช่ คิดยังไงกับจับมือร้อย หนูไม่มั่นใจว่าสำหรับคนอื่น member คนอื่นชอบกันไหมหรือแฟนคลับชอบกันไหม แต่แฟนคลับหนูอะหลายคนอยู่นะ ที่บอกว่าจะมาร้อยหนึ่งมาร้อยแบบเขาถามว่าแบบ เพราะว่าร้อยมันไม่จะมาไม่จำเป็นต้องมาร้อยไง แค่มาแบบมากกว่ามากกว่าห้าสิบอะไรงี้ อันเก่าก็พอ ซึ่ง แฟนคลับหนู อยากมาเยอะอยู่ ที่เขามาถามหนูนะ ไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นพูดจริงแต่อะไรเงี้ยตอนตอนที่เขามาถามอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยสำหรับหนูก็เลยโอเค เพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยวนกันด้วยอะไรอย่างงี้ แต่หลายคนอาจจะมองว่าแบบ โอ้ยร้อยใบจะคุยอะไรกับ member แบบไม่มีเรื่องคุยหรอกอะไรอย่างงี้ หรือ member อาจจะบางคนอาจจะอุ้ยรู้สึกเหนื่อยกับการคุยติดติดกัน บางคนเขาอาจจะชอบแบบ เออ คุยทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หนูอะ ได้หมด ใช่ ใช่ แต่ถ้ามาจับเยอะๆก็เตรียมเรื่องคุยมานะ เพราะว่าโยเกิร์ตก็อาจจะหมดเรื่องคุยเหมือนกัน ใช่ ขอตั้งหน่อยอยากไปร้อยใบมั่ง ไม่มีให้เหมือนกัน <laughs> จะจับถึงตีอะไรกันไม่รู้เลย ไม่รู้เลย อ๋อ อ่ะ งั้นเราพูดเรื่องจับมือเลยแล้วกันนะ มันจะฟังดูจริงจังนิดนึง เอ่อ กระซิบแล้วกัน <laughs> กระซิบที่ไม่แบบว่ากระซิบ เพราะเดี๋ยวก็ต้องมีคนเห็นอยู่ดี ทุกคนเสียใจไหมที่รอบมันน้อย ตอบ <laughs> เราคุยคนเดียว นั่นแหละ อันนี้จริงจังโหมดโหมดจริงจัง คือหนูไม่รู้ว่าครั้งเนี้ย ทุกคน จะเทกันไหมเพราะหนูก็เห็นทั้งกระแสที่ว่าแบบไม่ชอบสถานที่เอ่ยไม่ชอบที่หลายๆคนโดนลดรอบเอ่ยหรืออะไรต่างๆก็เลยไม่รู้ว่าแบบ ทุกคนรู้สึกยังไง เสียใจมาก โอเค โอเค ตอบว่าตกใจมากกว่าเสียใจโอโอเคเขาอาจจะให้ในส่วนใช่ก็ไปถามคือหนูอะเอาจริงหนูก็คาใจหนูก็เลยไปถามมา แล้วพี่ก็บอกว่า ด้วยจากสถานที่อะไรต่างๆก็เลยต้องทำให้มันลงตัวแล้วก็เข้าใจได้ว่าคราวนี้น่าจะเป็นไม่ใช่น่าจะเป็นคืองานจับมือครั้งสุดท้ายของทำไมต้องกระซิบคือกลัวมันจะแบบเป็นดราม่าอะไรใดๆไง <laughs> ก็เลยต้องกระซิบแต่ก็ไม่กระซิบหรอกเออแต่นั่นแหละก็เลยเน้นเป็นที่รุ่นสองมากกว่าใช่แล้วก็อาจหนูไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมอันนี้สำหรับหนูรู้สึกว่าหรือเป็น จี อี เกี่ยวไหม อะไรต่างๆแบบคนที่ ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า <laughs> กระซิบกระซิบแล้วคุยกันไลฟ์อยู่นะ นั่นแหละแต่ ก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับอยากจะมากันไหมเพราะว่ามันเปลี่ยนสถานที่ด้วยแล้วสถานที่ แล้วหนูก็เห็นหลายคนบ่นว่าแบบว่าเออสถานที่มันเล็กลงใดๆแบบบางคนเขาก็มาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วรอบหนูอะมันจะมีวันวันที่เป็นแบบรอบปกติแล้วก็เป็นรอบพิเศษเลยซึ่งเท่ากับว่าถ้าเขาไม่สามารถอยู่ตอนเย็นได้เขาจะมาได้แค่รอบเดียวซึ่งเขาเดินทางมาเนาะก็หลายคนก็บอกเออคราวนี้เขาไม่มาหรือแบบอะไรต่างๆก็ หนูก็ไม่รู้ว่าทุกคน คิดยังไงกันแต่ ไปคุยกันมาก็ได้ว่าแบบทุกคน เออจะเทอะไรใดๆก็ก็นั่นแหละอย่ามากระซิบกันด้วยว่าจะไม่มาแต่ถ้าทุกคนแบบว่าเราจะพิสูจน์กันว่าแบบ ให้รอบน้องโยน้อยแถวจะอยากแบบ คือนั่นแหละเอาจริงถ้าพูดความรู้สึกหนูตรงๆหนูก็แอบกระซิบด้วยนะคือกระซิบเพราะว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงจังใดๆอะไรอย่างนี้คือถามว่านอยไหมว่าความรู้สึกแรกอะก็รู้สึกว่าอู้รอบเราลดอะไรอย่างนี้เราก็จะในแง่อีกแง่นึงที่คิดไว้ก็คือแบบเออเราก็เหนื่อยน้อยลงนะอะไรอย่างนี้แต่พออีกคิดอีกแง่นึงคือแฟนคลับหนูอะ คือหนูก็ไม่ได้พูดกล้าพูดหรอกว่ารอบจับมือหนูเยอะหรืออะไรต่างๆอาจจะเยอะแต่แบบ <laughs> ก็ก็มันก็ยาวอยู่นะแค่แบบแค่รอบปกติที่มีหกคือ member ทุกคนโดนลดคนละหนึ่งรอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่พอแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเพราะแฟนคลับหนูก็บ่นกันว่าแบบเออแถวแถวเป็นขดนะยาวนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราพูดแล้วมันดูน่าหมั่นไส้ไหมแต่หนูไม่ได้จะหมายความให้มันดูน่าหมั่นไส้นะแต่คือแบบที่หนูคิดเฉยๆว่าแบบ แล้วถ้ามันลดอีกมันก็จะ <laughs> มันก็จะต้องรอนานอีกใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลัวทุกคนจะต้องยืนนานกันแล้วก็ เมื่อยเปล่าๆอะไรอย่างงี้ยาวแน่เห็นไหมเนี่ยก็เลยไม่รู้แล้วแต่ทุกคนว่าถ้าสมมุติคนที่จะเทแบบว่าเอ้ยไม่ไปแล้วรอบน้อยไปวันหนึ่งไม่คุ้มพี่ต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาจับวันละแบบไม่กี่รอบอะไรเงี้ยไม่คุ้มไม่ไปอะไรเงี้ยก็หนูก็ไม่หนูเข้าหนูเคารพเพราะว่าก็เข้าใจได้เพราะสถานที่มันก็เปลี่ยนไปด้วยหรือการเดินทางอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าคนที่แบบว่าเราจะไปทำให้เขารู้เลยว่าเลนน้องโยเกิร์ตยาวมากแบบอย่ามาลดรอบน้องโยเกิร์ตอะไรเงี้ย ก็ก็มากันใช่ได้หมดหนูไม่หนูไม่ซีหนูแล้วแต่ทุกคนเลยเพราะว่า ก็เข้าใจได้ตรงนี้ด้วยแอบเซ็งจริงคือก็นั่นแหละก็ไปถามมาจริงก็เซ็งจนไปถาม เออแต่เขาก็บอกว่าก็ไม่เกี่ยวคือหนูไปถามเลยถามตรงๆเลยว่าแบบรอบครั้งที่แล้วหนูน้อยเหรอคะอะไรอย่างงี้ คือไปถามตรงๆเพราะเราก็คาใจแล้วก็แฟนคลับหนูก็ คือไม่รู้หนูก็รู้สึกว่าแถวตัวเองยาวนะตอนหนูนับนับกระดาษหรือนับอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็เยอะ ใช่ เยอะแบบ top top อะ แล้วหนูแบบหนูได้รอบเยอะสุดในแบบเหมือนฟังว่าแบบรอบเยอะๆมาโดยตลอดแล้วพอรอบนี้มันหายไปเยอะหนูก็เลยแบบ แอบ เครียดนิดนึงใช่แต่ก็ก็ไม่อะไรแล้วแต่ทุกคนเลยเพราะหนูเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะเยอะหรือมันจะมากยังไงแฟนคลับก็มาหาแฟนคลับหนูยังไงก็มาหาหนูอยู่แล้วก็เลยรู้สึกแบบ นั่นแหละ แล้วแต่ที่ทุกคนดีมากที่กล้าถามคือคาใจทุกคนเพราะอาจจะเป็นเพราะหนูช่วงช่วงที่ผ่านมา คือพูดไปแล้วทุกคนอาจจะมองว่ายังไม่หายอีกหรอเนี่ยแต่รู้สึกว่าหนูอะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหมือนเดิมขนาดนั้นแบบสภาพจิตใจข้างในกับการอยู่ในวงมันไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วพอมีเรื่องอะไรเอฟเฟกต์นิดนึงอะมันจะค่อนข้างคาใจแล้วก็ เอฟเฟกต์ต่อไปเรื่อยๆเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบคุยกับแม่ว่าแบบว่าถ้าหนูถามไปตรงๆมันจะดูไม่ดีไหมแต่คือหนูก็สงสัยอะไรเงี้ยก็เลยคุณแม่ก็บอกว่าเออมันก็ไม่ใช่อะไรที่ดูแรงแบบก็แค่เราก็เขินแบบเราก็แค่อาจจะเสียใจหรือน้อยใจอะไรเงี้ยก็เลยให้ถามไปตรงๆอะไรเงี้ยหนูก็ถามไปตรงๆ ประมาณนั้นแล้วแต่ทุกคนเลยเอาที่ทุกคนสะดวกมาหากันเยอะน้อยเอาที่ทุกคนสะดวกลองไปคุยกันก็ได้ว่าแบบเราจะประท้วง <laughs> มีคนเขียนคำว่าประท้วง เราจะแบบเราจะ ไม่ให้น้องเหนื่อยเราจะแบบมาพอดีรอบไม่ให้เกินเวลาน้องจะได้ไปพักอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจะแบบเราจะเกินเวลาเราจะสู้ให้แถวมันยาวเกินไปเลยชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยให้ทุกคนไปคุยกันดูลอง ตัดสินใจกัน ใช่ประมาณนั้นเพราะหนูคุยได้อยู่แล้วถ้าจะเกินเวลาคือแบบมันมีรอบจำกัดใช่ไหมคะถ้าจะเกินเวลาก็หนูก็คุยได้อยู่แล้วหนูไม่ติด ใช่แต่หรือทุกคนจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวน้องจะไม่ได้พักเราก็เอาตามที่รอบมีนั่นแหละเราไม่เราชิวๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ เลย โยจะเป็นไทย นั่นแหละรู้เหตุผลแล้วสบายใจก็ประมาณนั้น ครับผมแต่จริงๆตอนแรกหนูจะย้ายไปวันอาทิตย์ทั้งหมดเลยอยู่กำลังคิดแต่ก็ไม่น่าหรอกเพราะว่าประกาศไปแล้ว อืม เพราะว่าวันก่อนจะจับมันเป็นสงกรานต์ใช่ไหมคะหนูน่าจะอาจจะไปเที่ยว ก็เลย ตอนแรกก็เลยจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแหละก็คือเป็นสองวันเสาร์อาทิตย์ เอาไงดีครับ ผมไม่รู้ครับไปคุยกันเอาเองครับผมผมไม่เอาตรงนี้ครับถ้ามาผมก็ได้ได้หมดแล้วแต่ทุกคนจับเขาคุยอย่ามาจับกับหนู หนูอุตส่าห์กระซิบแล้วนะอย่ามาจับกับหนูไปจับกันเองไปจับเขาคุยกันเองว่าจะยังไง แต่ตลกอ่ะเมื่อกี้กำลังคือหนูกำลังอ่านเมนเพลินๆไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีคนพิมพ์ขึ้นมาประท้วง <laughs> แล้วหนูก็แบบพูดคำว่าประท้วงออกไป นั่นแหละไปคุยกันจบเรื่องนี้จริงจังนิดนึงแต่ข้ามมันไปอ่ะแล้วก็มาคุยเรื่อง เรื่องอะไรอ่ะ จริงๆมีจดเรื่องของขวัญมาเพราะว่ามีคนถามเรื่องแบบอะไรต่างๆมากมาย ไม่รู้มันมันก็ไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ topic เรื่องใหญ่ๆก็เลย ไม่รู้จะพูดอะไรหรือถ้าทุกคนสงสัยอะไรเรื่องของขวัญว่าเออส่งอะไรให้ดีไม่รู้จะส่งอะไรหรือไม่ส่งหรืออะไรต่างๆก็ก็พิมพ์มา อันนี้เราเปิด topic ให้เป็น topic ใหญ่ๆที่แบบ ที่เผื่อจะคุยกันอะไรอย่างนี้ อ๋อแล้วก็ใบ thank you คืออยู่ที่หอนะทุกคนถ้าหนูได้ไลฟ์ที่หอเมื่อไหร่หนูก็คงจะอ่าน ใช่ เอ่อ นางสงกรานต์ให้โหวตเยอะไหมเรื่องนางสงกรานต์ขอไปคิดก่อนได้ไหม ยังไม่สามารถตอบได้เพราะเพิ่งรู้กฎเมื่อวานปะเขาประกาศเมื่อวานหรือวันไหนสักวันหนึ่งที่หนูแชร์หรือหนูแชร์หรือยังก่อน ที่เขาประกาศหนูเพิ่งไปได้ไปอ่านพร้อมกันตอนนั้นคือเพิ่งรู้ด้วยว่ามันมีแบบ มีเป็นไปทำงานร่วมกับพี่พี่พี่เก่งทัชยาใช่ไหมคะ ก็ก็เพิ่งรู้ เพิ่งรู้พร้อมทุกคนเหมือนกัน ส่งตุ๊กตาไปเห็นแล้วพูดไม่รู้เรื่องกระเบนไปให้ได้ส่งมาได้ ใช่หนูเคยจะซื้อตุ๊กตากระเบนด้วยตอนที่ไปอควาเรียมที่สิงคโปร์กับพี่แพมเพราะว่าพี่แพมถูกใจมากก็เลยแบบพี่แพมเรามาแบบคนละตัวไหมคนละสีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อกลับมาเพราะว่าแบกกลับมาไม่ได้ แชร์แล้วโอเคตามนั้นแหละก็เพิ่งรู้ หรือแบบมีใครชอบพี่เก่งทัชยาไหมอยากให้โยเกิร์ตร่วมงานกับพี่เก่งทัชยาหรือแบบอยากให้โยเกิร์ตแสดงความเป็นไทยใดๆเรื่องนี้ขอไปคิดก่อน ได้ อยากไปญี่ปุ่นป้าถ้าอยากไปก็จะ อืมไม่ใช่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่ใช่ไม่เชื่อหรือไม่อะไรนะแบบว่า มันก็ยากอะทุกคน มันเหมือนจีขนาดย่อมอะ ที่บวกกับพวกไปญี่ปุ่น เพราะเราก็ต้องไปแข่งซึ่งมันบังคับลงทุกคนไงเราก็ต้องไปแข่งกับแบบ อืมเจมัสึใดๆ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกอยากให้โยมีความสุขในทุกๆวันขอบคุณค่ะเหมือนกันค่ะ พี่โยชุดไทยอัพเปล่าพี่โยน่าจะชุดไทยนะน่าจะชุดไทยทุกคนหรือเปล่า พี่โยไม่รู้อะสิ รีวิวตอนไปเที่ยวต่างประเทศหน่อยอุ้ยมีคนส่งนี่มารีวิวตอนพูดโดนใจเมื่อกี้พูดอะไรอะ เมื่อกี้พูดอะไรอะพูดหลายเรื่องเลยนะที่โดนใจอะ รู้สึกช่วงหลังรู้สึกโตขึ้น ความคิดในหัวมันโตขึ้นอะ รู้สึกได้ รีวิวตอนไปเที่ยวแต่เอาเมื่อกี้อ่านไปแล้วนี่นะรีวิวอะไรดีอะ รีวิวว่าอากาศเย็นมากคือหนูอะไม่ได้เอาจริงหนูลบหลู่ คือคุณแม่บอกมาแล้วว่าแบบอากาศมันจะเท่านี้แล้วหนูก็แบบ ใช่เหรอแม่ไต้หวันเนี่ยนะจะอากาศสิบสามองศาสิบห้าองศามันใช่เหรอก็ไม่เชื่อ ก็เลยเอาไปแค่แบบคือเสื้อข้างในเป็นแบบกระโปรงชุดกระโปรงที่อาจจะเป็นแบบอาศัยเดี่ยวแล้วก็กะว่าจะแค่ใส่เสื้อคลุมเสื้อยีนทับไม่ก็เสื้อสูทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ สุดท้ายมันหนาวมาก ต้องแบบคือถ่ายรูปก็คือใส่แค่นั้นแต่พอถ่ายรูปเสร็จก็คือต้องเอาเสื้อขนเป็ดพ่อมาใส่อะ คือแบบนั่นแหละจบอากาศเย็นชอบแต่ชอบ มันจะมีช่วงฝนตกอะก็คือจะหนาวแต่ถ้าฝนไม่ตกก็คืออากาศเย็นสบายมากค่ะ ไปกันได้นะทุกคน ไปเดินคือหนูอะถ้ามีโอกาสได้ไปอีกก็คงจะไปอีก ใช่ รู้สึกยังเที่ยวไม่หมดเลย หนูยังไม่ได้เดินช้อปปิ้งแถว ไอ้ตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งเลย เออมันมีมันมีเรื่องเล่าด้วยหลายเรื่องเลยไอ้ไทที่ไต้หวันอะ เออแต่นั่นแหละขี้เกียจเล่า <laughs> เรื่องแบบเรื่องหลายเรื่องเลยขี้เกียจเล่า แล้วแบบพ่อต้องหนาวแทนไม่พ่อเป็นชายฉกรรจ์พ่อเป็นหนุ่มหุ่นหมี <laughs> หนุ่มหุ่นหมีทุกคนรู้จักเขาว่าหนุ่มหุ่นหมี นั่นแหละไม่เป็นไรพ่ออบอุ่นด้วยตัวพ่อเอง ใส่เดี่ยวใช่มันเป็นชุดกระโปรงใส่เดี่ยวไงแล้วก็ใส่เสื้อคลุมแต่คือมันหนาว มันก็เลยใส่แค่นั้นไม่ได้ แต่ตอนชอบไต้หวันมากๆใช่ไหมหนูก็ชอบนะ หนูก็ชอบแต่รู้สึกว่าได้อยู่แค่ก็ไปนานนะแต่ก็รู้สึกว่ายังเก็บไม่หมดเลย ยังมีแบบคือหนูอยากนั่งรถไฟไปเองแถวมันเป็นเหมือนลงหนูยังไม่ได้ดูละเอียดอะเพราะว่าเพราะคราวนี้คือคุณแม่ไม่ให้ไป <laughs> นั่นแหละ มันค่อนข้างไกลแล้วก็แบบนั่งหนูไม่รู้มันเป็นแบบน้ำตกหรืออะไรสักอย่างไม่อ้าวดับ ไม่มั่นใจว่าที่ไหนแต่คือที่ดูไว้ตอนหาสถานที่ที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ย ใช่ พี่จะไปไต้หวันเดือนหน้ามีที่ไหนแนะนำบ้าง อืมหนูก็เดินไม่ค่อยได้เยอะเลยอะคือยังมีอีกหลายที่ที่อยากไป ที่ที่เขาเรียกอะไรจิ๋วเฟินปะก็โอเคนะสวยดีหนูเดินขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ ขอบคุณค่ะ หนูไม่เห็นการให้ถ้วยมาเนิ่นนานขอบคุณสำหรับถ้วยโยเกิร์ตค่ะ แบบ อาจจะพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะหาว่าเป็นการขอไอ้นั่นอีกแต่แบบว่า เราจะมีช่วงที่แบบได้คุก โยเกิร์ตใช่ไหมคะเมื่อก่อนแล้วเราก็จะไม่ได้โยเกิร์ตช่วงสักพักแล้วเราก็กลับมาเห็นโยเกิร์ตอีกแล้ว เหมือนไม่ได้เห็นนานมาก <laughs> เพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์ด้วยหนึ่งแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้นเป็นช่วง จี อี ด้วยก็เลยแบบ ก็เลยไม่เห็นโยเกิร์ต ได้ถ้วยแล้ว hap ด้วย hap อะไรอะ Happy birthday to you รวมพลัง บี เอ็น เค Gen สาม Gen สี่ Gen ห้าต้องได้ไปญี่ปุ่นเท่านั้นจุดนี้อยู่ <laughs> หรอ หรอ